ฮาลีฮาโลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สงกรานต์ปีนี้สนุกกันไหมเอ่ย ได้ข่าวว่าร้อนมากๆนะ ยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากเนาะ อาจจะทำให้เป็นลมได้นะทุกคน วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าออกกลางแจ้งให้มากเนาะ ก็อยู่ในที่ร่มเอานะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ ทางนี้ก็เป็นห่วงนะคะ ทางนี้ก็หนาวมากเช่นกันค่ะ ก็พยายามใส่เสื้อหนาๆอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นร่างกายเนาะ ไม่มีอะไรที่พอดีเลยเนาะ เมืองไทยก็ร้อน เยอรมนีก็หนาวค่ะ เอาเป็นว่าเราก็ปรับสภาพให้ได้กับสภาพอากาศของแต่ละที่ที่อยู่ก็แล้วกันเนาะ วันนี้จะพาไปไหนเนาะวะติ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานควันหลงสงกรานต์แล้วกันนะคะ เพราะว่าเอ่อพี่คนไทยเขาจัดอยู่ที่เมืองคีนะคะ วันที่ สิบหก ที่ผ่านมาเนาะ ก็พาคุณสามีมาเที่ยวสงกรานต์เป็นครั้งแรกนะคะ นางก็น่ารักดีใจมาก ได้มีสาวปะแป้งด้วย มาถึงเราก็ต้องกินนะคะ เป็นอันดับแรกนะ ไอ้บ่าวก็จัดแหนมแหนมคลุกไปเนาะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ อันนี้ของเรานะคะ เริ่มจะกลุ่มๆแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ได้กินน้ำเก๊กฮวยของบ้านเรานะคะ ก็จะกระดีกระดานิดนึงนะนี่ สนุกมากๆเลยค่ะ รู้จักสีหน้านะคะ แก้มแดงแล้วนะ เริ่ม <laughs> เริ่มลูบหน้าลูบตา จากนั้นก็เริ่มอยู่ไม่นิ่งนะคะ ก็ต้องลุกขึ้นมาโชว์สเต็ปของสาวมักม่วนนะคะ เป็นผู้สาวมักม่วนอยู่ที่ไหนก็ม่วนได้เนาะ ก็แค่มีเสียงเพลงจ้า ม่วนคักหลายอีหลีค่ะ ถ้ามีงานไทยอยู่ที่ไหนโปรดแจ้งให้ทราบด้วยนะคะ ถ้าไม่ไกลจากเราเราไปแน่นอนค่ะ
กลับมากะ
รู้สึกว่ามันไม่ส่วงเนาะ ก็เลยจัดตำแตงกับต้มปลาคอใส่ผักติ้วปั่นไอ้บ่าวกินเนาะจ้ะ
มาเด้อจ้า กินข้าวกับไอ้บ่าวเด้อ อื
Mal den Fisch probieren.
ม ไอ้บ่าวเพิ่นสิชิมต้มปลาข้อใหญ่นะคะ ฟอสิกนะดิ เฮียดิวัดน้ำอะโบนขนอกเนาะ
Mhm. Mhm. Kröte.
คือจะ
Mhm.
กลางป่าจักเพิ่นฮงหยัง
Mhm. แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> โอเค ภาษาเยอรมันก็ยังบกคล่อง อันนี้คือตำแตงที่เราตำนะคะ แต่ไม่มีให้ดูเนาะ วันนี้ไม่ค่อยว่างนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็จะมาคลิปแบบตัดต่อ <laughs> อ่ะเฮียเฮียเทสเสียเดี๋ยว
Ja. Mhm.
พอเบียร์เฮีย
Mhm.
ต้มป่าใส่ผักติ๋วโอ้ยทุกคนอ่ะซูดน้ำหน่อยซูดน้ำหน่อย
Mhm. Mhm.
ซุปเลยอืม ซุดน้ำหน่อย เออ อืม
อืม แซ่บ
แซ่บปะ
อืม
แซ่บตัวเนาะใส่ผงวิเศษ
อืม
<laughs> โอ้ยฟสิกไหน
Da war gekleckert.
<laughs>
Hm.
Here.
Ah ja, hier.
Mm, we can make big ใครบไลอืม ปั้นข้าวเหนียว โอ้โอ้อืมเคยสกลนครเอ้ยได้การได้การ ว้าว อืม
Mm.
สุดยอด
Mm. Mm. Ja, lecker.
เฮ็ดหยังให้กินก็กินค่ะ กินไปเนาะ ตามภาษา อืม อาหารอีสานเพิ่มพลังนะคะ เวลาที่เราเหนื่อยล้าเนาะ ข้าวเหนียวและก็ปลาร้าจะเยียวยาทุกอย่างเองค่ะ อืม
Oh,
พริกเด้อฟสิกเด้อ
<laughs>
<laughs> แสดงว่ามัก เพราะว่าใส่เปรี้ยวบ่าวเยอรมันเพิ่นมักกินเปรี้ยวค่ะ มักกินส้ม ใส่มักอันมักนาว ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Bye. สวัสดี.